สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ นี้มาอัปเดตโทรศัพท์ เครื่องพังครับเนี่ย หน้าจอแตกตรงนี้ครับ นี่แตกใช้การไม่ได้เลยเนี่ยว่าจะไปเปลี่ยนหน้าจอก็ไม่รู้ยังไงครับ ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลยครับ ถ่ายคลิปก็ยากเลยนะ ตัดต่อคลิปยาก ขอกำลังกำลังใจ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ ช่วงนี้ก็นี่ครับถ่ายคลิปตัดต่อยากครับ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เดี๋ยวรอคลิปนี้วันนี้ครับ ซ่อมนี่เสร็จก่อนครับค่อยตอบ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เนี่ยแตกตรงนี้ครับ แล้วเปิดปิดก็ เนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับ ว่าจะไปเปลี่ยนไม่รู้ราคาเท่าไหร่ครับคงไม่รู้ครับ มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าเราทำผิดพลาดที่หน้าจอแตกใช้การไม่ได้นะครับ น่ากินไหมครับปลากรอบครับ ไม่มีอะไรอัปเดตนะนี่ครับนี่ครับห้าบาทห้าบาทสิบบาทสิบบาท น้ำจิ้มรสเด็ดครับแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเนี่ยนี่ก็ยี่สิบยี่สิบบาทประกอบสิบบาทสิบบาทครับน่ากินไหมครับ เอฟ ซี ทุกคนส้มตำครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ ครับนะครับโคก็มีครับนี่ครับในช่วงนี้ก็ที่เราไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็คงไม่ว่ากันแล้วเนาะเดี๋ยวว่างๆทำเสร็จก็เดี๋ยวจะเข้าเครื่องได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบครับนี่ครับแตกตรงนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจกันตลอดไปครับ สวัสดีครับ